สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูนะคะ จะมาสอนการคิดเลขแบบเวทคณิตนะคะ ซึ่งเป็นการลบเลขค่ะ เป็นการลบเลขโดยใช้หลักการการทบสิบและทบเก้านะคะ เรามาทำความรู้จักหรือมาดูความหมายกันก่อนนะคะว่าคำว่าทบสิบทบเก้าหมายความว่าอะไรนะคะคำว่าทบสิบหมายถึงหมายถึงเลขโดดสองจำนวนรวมกันได้เท่ากับสิบค่ะ ทบเก้าหมายถึงเลขโดดสองจำนวนรวมกันได้เท่ากับเก้านะคะ อันนี้ก็คือความหมายของคำว่าทบสิบทบเก้านะคะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนการแปลงตัวลบโดยใช้หลักการทบสิบและทบเก้านะคะ มีอยู่ทั้งหมดสี่ขั้นตอนค่ะนักเรียนอ่ะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะต้องแปลงตัวลบนะคะในหลักหน่วยเนี่ยเป็นทบสิบของตัวลบก่อนนะคะ ต่อมาขั้นที่สองแปลงตัวลบในหลักถัดไปเป็นทบเก้าค่ะ ขั้นที่สามเมื่อแปลงตัวเลขครบทุกตัวแล้ว เราจะใส่หนึ่งบาร์เพิ่มในหลักถัดไปนะคะหนึ่งบาร์หมายถึงลบหนึ่งนั่นเองนะคะ ขั้นที่สี่เมื่อแปลงตัวลบแล้วนะคะ ให้นำไปบวกกับตัวตั้ง เราก็จะได้ผลลัพธ์ค่ะ เราไปดูการแปลงตัวลบเป็นทบสิบทบเก้ากันเลยนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างเขาให้อ่ะเขาให้ตัวลบมานะคะ เขาให้ตัวลบมาเนาะอ่าตัวลบคือ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เราก็มาแปลงค่ะ โดยเขียนตัวเลขไว้ก่อนเลยนะคะจากนั้นเรามาดูหลักสุดท้ายหรือหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเนี่ยมีหลักเดียวที่เราจะต้องทบสิบนะคะ ส่วนหลักอื่นๆเราจะทบเก้าค่ะ หกเนี่ยทบสิบของหกก็คือสี่ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็เขียนสี่นะคะ หลักถัดไปเราจะทบเก้านะคะ ทบเก้าของแปดคือหนึ่งค่ะ ทบเก้าของเจ็ดคือสองค่ะ และทบเก้าของสี่คือห้าค่ะ เมื่อเราทบครบทุกจำนวนแล้วนะคะ เราจะเติมหนึ่งบาร์ลงไปนะคะ แบบนี้ อันนี้คือตัวที่เราจะนำไปบวกกับตัวตั้งนะคะ ก็คือเป็นตัวเลขที่เราแปลงมาจากผลตัวลบเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกันเนาะว่าการลบเลขแบบทบสิบทบเก้าเรามีขั้นตอนยังไงอ่ะดูโจทย์นะคะ สองพันสามร้อย อ่ะขออภัยค่ะ สองหมื่นสามพั สี่ร้อยแปดสิบเก้า ลบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบสี่ ใช่ไหมคะ ขั้นที่หนึ่งทำยังไงคะ เราจะต้องมาแปลงตัวลบให้เป็นทบสิบทบเก้าก่อนนะคะ อ่ะ ก็เริ่มเลย หนึ่งเจ็ดหกห้าสี่ แปลงยังไงคะ สี่เป็นหลักหน่วยใช่ไหมคะ ก็ต้องทบสิบอยู่ที่ นี่คือทบสิบตัวเดียว นะคะ ส่วนหลักถัดไปก็ต้องทบเก้าใช่ไหมคะ ทบเก้าของห้าคือสี่ ทบเก้าของหกคือสาม ทบเก้าของเจ็ดคือสอง และทบเก้าของหนึ่งคือแปดค่ะ เมื่อเราทบเรียบร้อยแล้วเราก็เติมหนึ่งบาร์แบบนี้นะคะ จำนวนนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นจำนวนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำไงต่อคะ จากนั้นนำตัวตั้งกับตัวที่เราแปลงนะคะ มารวมกันหรือมาบวกกันนั่นเองนะคะ โดยเวลาเราบวกเราก็จะบวกแบบเวทคณิตเหมือนกัน ก็คือการบวกโดยใช้จุดแทนการทดนะคะ อ่า เรามาดูตัวอย่าง เก้าบวกหก เก้าบวกหก เป็นสิบห้าใช่ไหมคะ เป็นสิบใส่จุด จุดเนี่ยคือแทนสิบนะคะ เก้าบวกหกเป็นสิบห้าใส่จุดเติมห้าค่ะ จากนั้นนำจุดไปบวกกับ หลักถัดไปด้วยนะคะ มีหนึ่งจุด หนึ่งจุดไปเจอแปดเป็นเก้าใช่ไหมคะ เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามใช่ไหมคะ ใส่จุดหนึ่งจุด และเติมสามค่ะ มีหนึ่งจุด ไปรวมกับสี่เป็นห้าใช่ไหมคะ ห้าบวกสามเป็นแปดค่ะ จากนั้น สามบวกสองเป็นห้าค่ะ สองบวกแปดเป็นสิบใส่จุดเติมศูนย์ค่ะ จุดตรงนี้มีค่าเท่ากับบวกหนึ่งใช่ไหมคะ หลักถัดไปไม่มีการบวกและ ตรงนี้คือบวกหนึ่ง แต่ตรงนี้คือหนึ่งบาร์ หนึ่งบาร์เมื่อกี้คุณครูบอกว่ามีค่าเท่ากับลบหนึ่งใช่ไหมคะ บวกหนึ่งไปเจอหนึ่งบาร์ก็เลยเป็นศูนย์ค่ะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ตอบ ห้าพันแปดร้อยสามสิบห้า นะคะ เป็นไงคะนักเรียนง่ายไหมคะ อ่า เดี๋ยวนักเรียนไปดูตัวอย่างตัวต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สอง อันนี้เป็นการลบ สามจำนวนนั่นเอง มีตัวตั้งก็คือ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะคะ ลบด้วยสองจำนวนนี้ นะคะ แปลว่าเราจะต้องมีการแปลงทั้งหมด สองจำนวนใช่ไหมคะ เราก็เริ่มแปลงจำนวนแรกก่อนเลย ก็คือตัวนี้นะคะ แปลงตัวนี้ แล้วเราก็มาแปลงตัวนี้ นะคะ อ่ะ หนึ่งเจ็ดหกห้าสี่ ก็แปลงค่ะ ดูหลักสุดท้ายคือหลักหน่วย ต้องทบสิบนะคะ ทบสิบของสี่คือหกค่ะ ทบเก้าของห้าคือสี่ ทบหก ทบเก้าของหกคือสามนะคะ ทบเก้าของเจ็ดคือสอง และทบเก้าของหนึ่งคือแปดนะคะ เมื่อทบเรียบร้อยเติมหนึ่งบาร์เหมือนเดิมนะคะ อ่า ต่อไปจำนวนต่อไปที่เราจะต้องแปลงนะคะ ก็คือหนึ่ง สอง เก้า เก้า เก้านะคะ อ่ะ เราก็มาดูตัวนี้ต้องทบสิบใช่ไหมคะ ทบสิบของเก้าคือหนึ่ง ทบเก้า สองตัวนี้ก็คือศูนย์ ศูนย์ใช่ไหมคะ ทบเก้าของสองก็คือเจ็ด ทบเก้าของหนึ่งก็คือแปด ทบเรียบร้อยแล้วเติมหนึ่งบาร์ค่ะ จากนั้นทำไงคะ นำ ตัวตั้ง ตัวที่เราแปลงมารวมกันนั่นเองค่ะ เวลาที่รวมกันหรือบวกกันเราก็ใช้วิธีบวกแบบทด หรือแบบใช้จุดเหมือนเดิมเนาะ อ่า มาต่อนะคะ เก้าบวกหกเป็นสิบห้าใช่ไหมคะ ใส่จุดไว้ค่ะ จากนั้นนำหลักหน่วยไปบวกต่อนะคะ ห้าบวกหนึ่งเป็นหกค่ะ อันนี้มีหนึ่งจุดใช่ไหม ไปบวกกับแปดเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม ใส่จุด นำสามไปบวกศูนย์ได้สามนะคะ มีหนึ่งจุดตรงนี้ต่อเลยค่ะ ไปเจอสี่เป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกศูนย์ได้แปดเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้ไม่มีจุดให้รวมนะคะ ก็สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง เติมจุดเติมสองได้เลยค่ะ มีหนึ่งจุดไปเจอสามเป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง ใส่จุดค่ะ สองบวกแปดเป็นสิบ ใส่จุดค่ะ เติมศูนย์ค่ะ มีอยู่สองจุดเห็นไหมคะ สองจุดหมายความว่าบวกสองใช่ไหมคะ ทีนี้หนูดูถัดไปนะคะ ในหลักถัดไปมีหนึ่งบาร์อยู่สองตัว หนึ่งบาร์มีอยู่สองตัวก็แปลว่าลบหนึ่งกับลบหนึ่งก็เป็นลบสองใช่ไหมคะ บวกสองไปเจอลบสองก็เป็นศูนย์นะคะ คำตอบข้อนี้ก็เลยได้ สองพันแปดร้อยสามสิบหก ค่ะ โอเคไหมคะ พอได้เนาะ อ่า เมื่อเราดูตัวอย่าง สองตัวอย่างนี้แล้ว เราไปทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าเนาะ ไปลองทำแบบฝึกหัดกันค่ะ อืม ข้อที่หนึ่ง อ่ะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดเรื่องการลบที่แปลงตัวลบโดยใช้หลักทบสิบทบเก้านะคะ อ่ะ ข้อหนึ่งทำไงคะ นักเรียนก็ต้องแปลงตัวลบก่อนเนาะ ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนจะถนัดแบบไหนนะคะ ครูขอแปลงเลยเนาะนี่ เราจะแปลง ตัว ลบ ได้อะไรคะ ห้าเนี่ยต้องทบสิบใช่ไหมคะ ก็คือห้า นอกนั้นก็ทบเก้าค่ะ ทบเก้า ทบเก้าคืออะไรคะ ศูนย์ ศูนย์ ทบเก้าของแปดก็คือหนึ่งใช่ไหมคะ ทบเก้าของสามก็คือหกใช่ไหมคะ เมื่อทบเรียบร้อยแล้วเติมอะไรคะ หนึ่งบาร์ค่ะ ได้ตัวแปลงเรียบร้อยแล้วนำไปรวมกับตัวตั้งนะคะ นักเรียนก็มาตั้งแบบนี้เลย เจ็ด เก้า แปด ห้า สอง เจ็ด บวกค่ะ บวกกับ ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก แล้วก็หนึ่งบาท เติมเรียงต่ออย่างนี้เลยนะคะ อ่ะมาดูนะคะ เจ็ดบวกห้าได้เท่าไหร่คะ ได้สิบสอง ใส่อะไร ใส่จุดเติมสอง จุดตัวนี้ไปรวมกับสอง เป็นสาม เจอศูนย์เป็นสามค่ะ ต่อไปห้าบวกศูนย์เป็นห้าค่ะ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าค่ะ เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ใส่จุดเติมห้าค่ะ จุดนี้ไปเจอกับเจ็ดเป็นแปดใช่ไหมคะ แปดลบออกหนึ่งใช่ไหมคะ หนึ่งบาร์ก็เหลือเจ็ดเหมือนเดิมค่ะ ข้อนี้ก็ตอบอะไรคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน ขอโทษค่ะนักเรียน คุณครูลบผิด ข้อนี้ตอบเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบสองนะคะ เรียบร้อย โอเคนะคะ ต่อไป ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง ข้อที่สองนักเรียนก็ตั้งแปลงก่อนใช่ไหมลูก แปลงตัวลบ แปลงตัวลบค่ะ แปดทบสิบคือสองใช่ไหมคะ สองทบเก้าก็คือเจ็ด ทบเก้าของเก้าก็คือศูนย์ ทบเก้าของสามคือหก ทบเก้าของหกก็คือสาม ทบเรียบร้อยเติมหนึ่งบาร์ค่ะ จากนั้นนำมารวมกับตัวตั้งนะคะ คุณครูตั้งโจทย์ก่อนนะคะ บวก ทำไมครูถึงเขียนจากข้างหลังมาข้างหน้า เพราะว่าครูต้องการให้ตรงหลักนะคะ บางทีหนึ่งบาร์มันอาจจะตรงกับหลักนี้หรือมันอาจจะเลยก็ได้นะคะนักเรียน หก สาม หนึ่งบาร์ แล้วหนูก็ขีดนะคะ อ่ะ เริ่ม หก บวกสองได้แปด สามบวกเจ็ดได้สิบ เติมจุดใส่ศูนย์ จุดไปเจอเจ็ดเป็นแปด แปดบวกศูนย์ได้แปดนะคะ สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง ใส่จุดเติมสอง จุดนี้ไปเจอกับหนึ่งเป็นสองใช่ไหมคะ สองลบออกหนึ่งเหลือหนึ่งค่ะ ข้อนี้ก็ตอบ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปด ค่ะ โอเค ง่ายใช่ไหมคะนักเรียน ง่ายอยู่นะ ไปดูข้อสามค่ะ ข้อที่สาม แปลงตัวนี้ก่อนนะคะ คุณครูแปลงเลยนะ เจ็ด ทบสิบของเจ็ดคือสาม ทบสิบของแปดคือ โอ้ขอโทษค่ะ ทบเก้าของแปดคือหนึ่ง ทบเก้าของเก้าคือศูนย์ ทบเก้าของเก้าคือศูนย์ ทบเก้าของสองคือเจ็ด ก็คือเจ็ด ทบเรียบร้อยเติมหนึ่งบาร์ค่ะ เราก็มาตั้งโจทย์ สี่ห้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งสาม บวกกับ สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ อ่า สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แล้วเราก็หนึ่งบาร์ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ นักเรียนบางทีมันอาจจะไม่ตรงกันนะคะ ตัวลบให้นักเรียนเขียนจากตัวข้างหลังมานะคะ อ่ะ เริ่ม สามบวกสามได้หกค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งได้สองค่ะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ค่ะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ค่ะ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง เติมจุดใส่สอง จุดนี้ไปรวมกับสี่เป็นห้าใช่ไหมคะ ห้าไปเจอเจ็ดก็เป็นสิบสองอยู่ดี ใส่จุดเติมสองค่ะ จุดนี้คือบวกหนึ่งบวกหนึ่งไปเจอลบหนึ่งหายเหลือศูนย์นะคะ คำตอบข้อนี้ก็เลยตอบอะไรคะ อ่ะ จริงๆศูนย์เราก็ลบออกก็ได้เนาะ เราก็จะตอบ สองแสนสองหมื่นยี่สิบหก นะคะ นี่คือคำตอบ เป็นไงคะนักเรียน ง่ายไหม อ่า เรามาดูข้อต่อไปเนาะ ข้อสี่ แปลง สองเจ็ดเจ็ดเก้าเก้า ค่ะ แปลงเลย ทบสิบของเก้าคือหนึ่ง ทบเก้าของเก้าคือศูนย์ ทบเก้าของเจ็ดคือสอง ทบเก้าของเจ็ดคือสอง และทบเก้าของสองคือเจ็ด ทบเรียบร้อยเติมหนึ่งบาร์ค่ะ อ่ะ ก็หกสามเก้าสองห้า รวมกับหนึ่งศูนย์สองสอง เจ็ด แล้วก็หนึ่งบาร์แบบนี้นะคะ นำมาบวกกันเนาะ ได้อะไรคะ หก สอง เก้า สอง บวกกันได้สิบเอ็ด ใส่จุดเติมหนึ่ง จุดนี้ไปเจอสามเป็นสี่ บวกสองเป็น หก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามใส่จุดเติมสาม จุดนี้คือบวกหนึ่งใช่ไหมคะ ไปเจอลบหนึ่งหายเหลือศูนย์ คำตอบข้อนี้ก็ตอบ สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ค่ะ อ่ะ คุณครูลองทำให้ดูทั้งหมดสี่ตัวอย่าง เป็นไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนพอเข้าใจไหมคะ อ่า ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกทำบ่อยๆนะคะ นักเรียน ถ้านักเรียนฝึกทำบ่อยๆเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะคะ การคิดเลขแบบเวทคณิต เป็นการคิดเลขที่เร็วนะคะ เหมาะกับจำนวนเยอะๆ หลักแสนหลักล้าน เราจะลบเลขได้เร็วมากเลยนะคะ นักเรียน ก็ฝากไว้นักเรียนไปฝึกนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย